สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บวันนี้ผมอยู่กับช่างยานะครับ เป็นผู้จัดการ service นะครับของ Car Loft นะครับผมนุกูลนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของ
ครับผม
Car Loft นะฮะวันนี้เราพามาดูอู่สีในเครือของ Car Loft Auto Import นะครับ อู่นี้ได้มาตรฐานมากๆนะฮะแล้วก็มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรา พาไปชมเจาะลึกรายละเอียดในอู่เรากันเลยนะครับ ครับผมอันนี้ก็คือห้องกวนสีนะครับก็คือเราจะเอาแม่สีแล้วก็มาผสมสีกันอยู่ในนี้นะฮะอันนี้จะมีมอเตอร์นะครับในการ กวนสีให้พร้อมใช้นะครับ ห้องนี้จะค่อนข้างทันสมัยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะฮะว่ามอเตอร์มันทำงานยังไงนะครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับพี่นกเพราะสีที่เราใช้นะครับผมก็คือสีเป็นของสีนกแก้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการผสมสีเลยครับผม
ครับผมอันนี้เราพามาดูห้องเก็บของแม่สีของนกแก้วนะฮะเป็นสีนกแก้วนะครับอันนี้เป็นสีที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็มีอยู่ประมาณ50กว่าตัวนะฮะ50กว่าสีแล้วก็มีพวก มุกนะครับที่เราต้องใช้นะฮะอันนี้จะอยู่ในรถยุโรปแทบทุกรุ่นนะฮะแล้วก็รถ พวกรถอัลพาร์ดเวลไฟทุกรุ่นนะครับมีอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะเราใช้เก็บไว้ที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็เอาไป ผสมแล้วก็เอาไปกวนอยู่อีกห้องหนึ่งนะฮะ
ครับต่อไปขั้นตอนการพ่นสีนะครับเราจะให้มาดูว่า ของเราพ่นสีกันยังไงนะครับผมของเราพ่นสีในห้องพ่นนะครับผมจะมีห้องพ่นแล้วก็ห้องอบนะครับผมเรา
มีสองห้อง
มันจะมีสองห้องครับพี่นุ จะมีห้องเล็กกับห้องใหญ่นะครับผมพอเราพ่นเสร็จนะครับผมเราต้องใช้ อบสีอยู่ที่ประมาณ60องศาใช้เวลาประมาณ30นาทีครับผม
อันนี้ก็จะปลอดฝุ่นปลอด
ปลอดฝุ่นไม่มีปลอดเชื้อเลยครับผมก็คือหมายความว่าเราใช้ห้องอบ
แล้วก็ลด
เราไม่ได้พ่นเหมือนธรรมดาธรรมดาทั่วไปครับพี่นุ
มลภาวะด้วย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาดูในห้องพ่นสีกันเลยครับผม นี่ก็คือที่พ่นเสร็จแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้ทำการอบสีอยู่ครับผมทีนี้รอให้แห้งถึงจะเอาออกไปขัดประกอบครับผม
ครับผมและตู้นี้นะฮะก็คือเป็นตู้ของ อิตาลีนะฮะมันค่อนข้างจะแพงมากๆนะฮะคือเราใช้ของดีเลยนะฮะเราไม่ใช่ตู้จากจีนหรือว่าจากอะไรพวกนี้นะฮะคือเราใช้ของอิตาลีนะครับตู้นี้ล้านกว่าบาทนะครับ มันจะกรองตั้งแต่ ทางเข้ามาเลยนะกรองอากาศเข้ามาแล้วก็พอพ่นเสร็จปุ๊บมันก็จะมีกรองด้านล่างอีกชั้นหนึ่งนะฮะ กรองด้านล่างก็จะถูกดูด อากาศออกไปข้างนอกนะฮะโดยผ่านฟิลเตอร์อีกชั้นหนึ่งไม่ให้มีกลิ่นไม่ให้มี มลภาวะด้านนอกนะครับอันนี้ได้มาตรฐานมากๆครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะที่เรามีอยู่นะครับก็คือเป็นห้องเล็กหน่อยนะฮะอันนี้จะไว้สำหรับพ่นรถคันไม่ใหญ่มากๆนะฮะแล้วก็เอาไว้สำหรับพ่นชิ้นส่วนเล็กๆนะฮะอันนี้ก็เรามี2ห้องเลยนะครับ ได้มาตรฐานทั้ง2ห้องนะครับอิตาลีเหมือนกัน ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูงานซ่อมเรานะครับผม ที่เห็นข้างหลังเรานี่คือ BMI 8นะครับผมซึ่งเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์ครับผม ทีเนี้ยพี่นุเวลาเฉี่ยวชนอะตัวถังมันเป็นคาร์บอน พอใช่ใช่ใช่พอคาร์บอนมันแตกอย่างเงี้ย
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
เวลาเคาะมันเคาะไม่ได้มันต้องเปลี่ยนทั้งชิ้นไงพี่นุมันถึงต้องได้ขึ้นจิกนี่มันเป็นคาร์บอนแบบนี้ครับพี่นุ มันเฉี่ยวชนแตกแล้วอะมันต้องได้เปลี่ยนทั้งชิ้นทั้งยวงเลยครับ
อันนี้คือตัวถังของ i8 นะครับ
ใช่ครับพี่นุ
ก็จะ ทำด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้เป็นงานซ่อมทั้งชิ้นเลยนะครับ อันนี้ i8 เราก็ทำได้นะครับ i8 นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่มากๆอันนี้เราซ่อมได้หมดนะครับ
เทคโนโลยีใหม่ครับพี่นุ
ครับอันนี้คือ jig เพื่อจะ
จิกใช่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยที่ครบครับพี่นุมีจิกขึ้น
ครับ
ดูได้เลยครับพี่นุ
เอา ไว้ดึงให้เข้าจุด
ใช่ใช่ เอาไว้เวลาเรารถเฉี่ยวชนหนักอะไรอย่างเงี้ยไว้ดึงตัวถังเราจะมีจิกไว้ขึ้นดึงตัวถังให้ได้เข้ารูปได้มาตรฐานเหมือนเดิมครับ
แล้วค่อยทำไม่
เอาครับผมเดี๋ยวเรามาดูงานซ่อมสีของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ดูทีละคันเลยครับพี่นุคันนี้ก็คือรถชนฝั่งขวามาครับผมตัวเอาผาดตัว30เป็นรถที่เราขายอยู่ตอนนี้ครับตัว30ก็คือรถใหม่ๆเกี่ยวกับเอาผาดเนี่ยที่เราขายอยู่อะ
อันนี้รออะไรอยู่
รออะไรรอไฟหน้า
ครับผมขั้นต่อมาก็คือเป็น เบนซ์
เป็นเบนซ์ครับพี่นุ
อันนี้เป็นแปลงเป็น63นะครับ
แปลงเป็นรุ่นใหม่ครับ
ครับผมก็ กำลังทำสีอยู่นะฮะ ครับผมขั้นต่อมาเลยครับ คันนี้ก็คือ ซิโลโก้ นะครับ ซิโลโก้อันนี้ก็ทำสีอยู่นะฮะก็
ทำสี
เราทำได้หมดฮะรถยุโรป
ถอดกันชนไปทำสีอยู่ครับพี่นุ
ครับผมตัวนี้ก็แต่งมาค่อนข้างเยอะ คันต่อไปก็จะเป็น
ตัวนี้ก็ได้พี่นุ
ออดี้
อันนี้ก็รถลูกค้าเรารถคาร์ลอฟ
โอเค
เพราะรถคาร์ลอฟเราจะเข้าที่นี่หมดทุกคัน
ครับ
ซึ่งอู่มาตรฐาน
อันนี้ซ่อมอะไรบ้างครับ
อันนี้แหละครับพี่นุซ่อมเสร็จแล้วครับผมอันนี้คือลูกค้าชนท้ายมาเปลี่ยนฝาท้ายไปเสร็จเรียบร้อย
อ๋อ
เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยครับผม
ครับผมรอส่งมอบ
รอส่งมอบครับพี่นุ
ต่อมาก็เป็นออดี้นะครับ
เป็นออดี้ครับพี่นุ
อันนี้เราซ่อมได้หมดเลย
เราซ่อมได้หมดครับ
ครับผม
เรื่องสีเรื่องตัวถังเราสามารถเก็บงานให้ลูกค้าได้หมดครับ
ครับผมก็เน้นเป็นทางรถยุโรปนะฮะแล้วก็รถนำเข้านะครับ
ใช่ครับ ซึ่งเราหายห่วงเลยครับพี่นุเพราะอู่เรา <coughs> อู่เราใช้สีนกแก้ว
ครับ
บางทีบางคนลูกค้าหลายคนยังสอบถามมาว่าเอ้ยคาร์ลอฟเอารถไปทำสีที่ไหน ก็เลยอยากให้รู้ว่าเนี่ยที่เราเอามาทำก็คือ
โอในเครือของเรา
อู่ในเครือของเรา
นะครับ
ใช่ครับผม
ครับผมเราทำได้ทุกยี่ห้อนะครับ แล้วก็ถ้ามีลูกค้าท่านใดอยากจะเอารถมาทำสีที่เรา อันนี้สามารถเคลมประกันได้นะครับ เราเป็นอู่ในเครือ ของแบรนด์ดังๆของประกันภัยหลายๆยี่ห้อนะครับ
เรารับอยู่9บริษัทครับพี่นุ
9 บริษัทนะครับ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับว่ามีบริษัทอะไรบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ได้ครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้เราแนะนำกันพอสมควรนะฮะเดี๋ยว ครั้งหน้าเราจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะโพสต์เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคงั้นวันนี้
ไปพี่นุ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ